ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงแฮมเมอร์นะฮะชื่อเพลงบินหลามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพลงนี้มีน้องๆ เอฟ ซี ขอมาเมื่อวานนะฮะ ก็พอเล่นเป็นอยู่ก็นำมาฝากเลยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆนำ Capo มาคาด fret ที่สี่นะครับ fret ที่สี่นะครับ แล้วใช้คอร์ด D คอร์ด E minor คอร์ด A มีสามคอร์ดนะครับ มีสามคอร์ด เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบครับ แล้วมาคุยเรื่องการ intro โดยละเอียด แล้วก็เทคนิคการเกา ว่าเกาสายไหนบ้างนะครับ <coughs> บางช่วงบางตอนอาจจะมีเสียงแหบแห้ง <laughs> เพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ดูวิธีการเล่นเฉยๆนะครับ โอเค บินลา บิน มาบินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา ต้นยางยืนทนงอวดสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลมไม่เคยพลัน หวั่นเกรง บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา สุริยาสาดแสงมาสวยหนักหนาเมื่อเพราเช้า สายลมแผ่วเบา ยามเช้าช่างสุขสม บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา บินลา บิน มา บินลา บินมาเกาะต้นยางสูงใหญ่ แต่มีพานไพร ใจลายคอยจ้องยิง บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา เอ่ยพลานไพรเหตุไฉน ใจร้ายจริง ไม่น่า มายิง บินลาจนสิ้นใจ บินลาบิน ลาบิน มา เล่นลม บัดนี้ไม่ชื่นชมเพราะบินลา มาจากไกล ลา บินลาบินลา บินลา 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 มาจากไกล ครับเพื่อนๆต้องขออภัยบางช่วงบางตอนนะครับ ร้อง หลง อ่า ก็ทีนี้เรามาดู <coughs> วิธีการ intro ในเทคนิคของผมเองนะครับโดยส่วนตัว ที่เล่นไปจะไม่เหมือน original นะฮะ <coughs> เพื่อนๆจับคอร์ด D นะครับจับคอร์ด D อ่ะเดี๋ยวมาคุยเรื่อง pattern การเกาก่อนแล้วกัน สิ่งที่ผมเกานะเพื่อนๆจะเป็นเบสสามหนึ่งสองสามสอง มันจะเกาแค่หกเสียงในหนึ่งห้องนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรมันจะเหมือนหกทับแปดนะฮะ ถ้าหนึ่งห้องมีแปดเสียงก็คือแปดทับแปดก็คือหนึ่งห้องอันนี้มันจะเป็นหกทับแปดนะฮะ เป็นเบสสามหนึ่งสองสามสอง นะครับ เบสก่อนแล้วก็สามหนึ่งสองสามสอง เบสสามหนึ่ง สองสามสองจะเป็นอย่างนี้เกา โยนโยนขึ้นมา <coughs> เบสสามหนึ่งสองสามสองนะครับ จะเอาลักษณะนี้นะเพื่อนๆเบสสามหนึ่งสองสามสอง เบสสามหนึ่งสองสามสองไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้การ intro ให้เพื่อนๆเริ่มตรงนี้ เอานิ้วก้อยมาเล่นสายล่างนะครับ นิ้วกลางก็จะทำงานด้วยนะครับ ดูให้ดีนะครับ แล้วก็มา E minor พอ E minor ปุ๊บเนี่ย ผมจะลูด สายที่ห้า นะครับมาตรงนี้ มาช่องที่ประมาณช่องที่เก้านะครับ เจ็ด เก้านะครับ แล้วก็ลง A พอ A ปุ๊บ ลง A เกานิดนึง บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา ยามยืนทนงอวดสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลมไม่เคยพลัน วันเก่ง บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา เล่นแบบนี้ครับเพื่อนๆ อ่า คือเกาเนี่ยบอกไปแล้วนะเบสสามหนึ่งสองสามสองเพื่อนเกาแบบนั้นได้เลยเป๊ะเป๊ะเลยครับ เบสสามหนึ่งสองสามสองเบสสามหนึ่งสองสามสอง เบสสามหนึ่งสองสาม สอง สังเกตนิ้วให้ดีนะครับเพื่อนๆนิ้วก้อยกับนิ้วกลางมันจะทำงานประไอ ทำงานสามัคคีกันนะ ลูด ลูด แล้วก็พอมา A ปั๊วเนี่ย ให้เอานิ้วกลางมาเล่นสายล่าง นะครับสังเกตให้ดีนิ้วพวกนี้มัน มันจะทำงาน มันยากอยู่ตรงนี้ครับ ลาบินมาเกาะต้นยางสูงใหญ่ มีพานไพร ใจลายคอยจ้องยิง บินลาบิน มาบินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา แล้วก็เกาลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆเอานิ้วก้อยเกี่ยวเอานิ้วกลางยกว่า ลักษณะแบบนี้ ร้องแล้วมันจะเข้าของมันเลยครับเพลงนี้นะครับ คือมันเล่นได้หลากหลายรูปแบบแต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเล่นแบบไหนที่เราฟังแล้วดูเออมันเข้าท่านะ ก็เลือกเอาแบบนั้น ชอบก็ฝึกตามไม่ชอบก็ผ่านไป <laughs> อืมเดี๋ยวเกานะเพื่อนๆเกาอย่าลืมนะเบสสามหนึ่ง เบสสามหนึ่งสองสามสองเบสสามหนึ่ง เบสสามหนึ่งสองสามสอง เบสสามหนึ่งสองสามสอง เกาแค่หกเสียงในหนึ่งห้องนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูใหม่ บินลา บิน มา บินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา ต้นยางยืนทนง อวดสวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลมไม่เคยพลัน วันเก่ง บินลา บิน มาบินเลื่อยมา เล่นลม ชื่นชม ธรรมชาติอันที่ งามสะอาดตา เห็นไหมครับว่าเราเกาเนี่ยแบบที่บอกไปเนี่ยแล้วก็เอานิ้วก้อยนิ้วกลางมาเล่นอยู่อย่างเงี้ย มันก็ร้องเนื้อเข้าไปได้ แบบไม่มีผิดพลาดเลยครับ อืม ถ้ามันลงตัวของมันนะเพื่อนๆมันจะไปของมันได้เลยครับ แต่ถ้ามันเล่นแล้วมันติดติดขัดขัดแสดงว่ายังไม่ใช่นะครับ ก็ การเกาก็บอกแล้วการ Intro ก็ อย่างที่ว่านี่นะ คือเพื่อนๆต้องจำเสียงมันให้ได้แล้วถึงนิ้วมันถึงจะไล่หานะครับ แต่การเกาที่บอกไปเนี่ย มันแทบจะหลงโป๊ะเลยนะฮะ พอลง A ปุ๊บเนี่ย นิ้วกลางมาเล่นสายล่างเลย ครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียไปลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หนุ่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับผม